คุณวุฒินันท์บุญชู
ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับอำเภอบางพลีเป็นย่านชุมชน ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรโรงงานอุตสาหกรรม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับก็คือปัญหาด้านการจราจรครับ ถนนบางนาตราดเป็นถนนหลักที่ ผู้คนใช้สัญจรไปมาในการเข้าสู่อำเภอบางพลี แต่วิกฤตที่เกิดขึ้นหรือปัญหาการจราจรในช่วงกมที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด ซึ่งเป็น จุดตัดกับถนนวัดศรีวลีน้อย จุดนี้วิกฤตโดยเฉพาะในช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงเก้าโมงเช้า และช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงจนถึงหกโมงครึ่ง วิกฤตถึงขั้น ท้ายแถวนะครับใช้เวลา เดินทาง ที่จะออกจากวัดศรีวิลีน้อยใช้เวลาถึงยี่สิบนาที ระยะทางติดเป็น หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรครับ สาเหตุที่ติดก็คือถนนสายหลักถนนบางนาตราด มีรถใหญ่เป็นจำนวนมาก ซึ่งออกมาก่อนเวลากำหนด และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือไม่มีเจ้าหน้าที่จราจรที่จะไปอำนวยความสะดวกในการจัดระเบียบ ของรถในบริเวณจุดตัดระหว่างถนนวัดศรีวิลีน้อยกับถนนบางนาตราด ผมอยากใช้เจ้าหน้าที่จราจรของฝ่ายสภ.บางพลีเข้าไปดูแลในการจัดระเบียบ ให้รถเดินทางโดยสลับกันนะครับเพื่อให้รถออกได้จากถนนวัดศรีวิลีน้อย แต่การแก้ปัญหานั้นเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ปัญหาระยะยาวผมอยากใช้มีก็คือการแก้ปัญหาระยะยาวก็คืออยากจะมีสะพานทางเบี่ยงที่จะออกจากวัดศรีวลีน้อยและออกสู่ถนนบางนาตราด แต่ที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันก็คืออยากใช้เจ้าหน้าที่จราจรหรืออาสาสมัครจราจรเข้าไปประจำจุดในช่วงเช้าและช่วงเย็นซึ่งเป็นช่วงวิกฤตครับขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือคณะกรรมการจราจรของจังหวัดสมุทรปราการครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป